สวัสดีครับ ผม Max Polar Bear นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo 2020 มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่บูธโตโยต้าณตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้า GR Yaris ตัว 2020 ล่าสุดนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าเจ้า GR Yaris เนี่ยครับเป็นรถที่เป็นรุ่นขนาด Sub Compact ซึ่ง Sub Compact เนี่ยครับเป็นรถสมรรถนะสูงที่มีทั้งหมด 3 รุ่น จะมี RZ RS แล้วก็ RC ซึ่งที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือเจ้าตัว RZ นะครับ รถตัวนี้ครับมีสเปคก็คือตัวรถเนี่ยเป็นเครื่อง 1.6 เทอร์โบ แล้วก็รหัสเครื่องเนี่ยครับคือ G16E-GTS ซึ่งเป็นรหัสเครื่องที่เป็น 1.6 ลิตรเทอร์โบที่เป็นกำลังสูงสุด ใช้คำว่าเป็นรถสมรรถนะที่มีเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรเทอร์โบเนี่ยที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มีมาในตลาดนะครับ ต่อมานะครับรถตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 261 แรงม้า ซึ่งอยู่ในรอบที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 370 นิวตันเมตร ในรอบ 3,000 ถึง 4,600 นิวตันเมตร รถคันนี้ส่งกำลังด้วยเกียร์ manual 6 speed นะครับ รถคันนี้ไม่มีเกียร์ออโต้เลย ซึ่งตัวนี้ใช้ระบบการขับขี่ของ GR4 GR4 เนี่ยครับ มีข่าวหลุดออกมาว่าระบบการขับเคลื่อนเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนที่ถูกถ่ายออกมาจากรถแรลลี่ ซึ่งรถแรลลี่เนี่ยครับมันจะไม่มีการที่ล้อสัมผัสพื้นเต็ม 100%ถนนที่วิ่งจะเรียบบ้างไม่เรียบบ้าง ตัว GR4 เนี่ยครับจะกระจายแรงบิดต่อเมื่อล้อเนี่ยสัมผัสโดนพื้นแล้วถ่ายน้ำหนักไปแบบอิสระ นั่นแปลว่าเป็นการถ่ายแรงบิดที่ให้ตัวแล้วก็อิสระมากๆระบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตัวนี้ใช้ตัวคลัตช์ที่เป็นตัว multi-plate แล้วก็พิเศษมากๆนะครับรถคันนี้อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยไม่ได้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์แบบเทอร์โบทั่วไปเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ที่มีตัวระบบน้ำหล่อเย็นฉีดเข้าที่ตรงอินเตอร์คูลเลอร์ช่วยให้ลดอุณหภูมิของห้องเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองท้ายเป็น ของ Torsen LSD นะครับ เฟืองท้ายแล้วก็เฟืองหน้าเนี่ยเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีเฟืองส่งกำลัง 2 อันนะครับ เป็น Limited Slip ทั้งสองด้านเลยทั้งหน้าและหลังนะครับ รถตัวนี้ครับถูกผลิตแล้วก็วิจัยขึ้นที่โมโตมาชิหรือว่าเป็น ที่ประเทศ Japan นั่นเอง แล้วก็เป็นโรงงานที่เขาว่ากันว่านะครับเป็นโรงงานที่นวัตกรรมล้ำสุดของโตโยต้าครับแล้วก็ยังมีความพิเศษอีกส่วนหนึ่งครับก็คือรถคันนี้เป็นล้ออลูมิเนียม forged ของ BBS ผลิตให้กับ Toyota Gazoo นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง PS4 ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าภายนอกเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ผมจะให้ดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวเนี้ยไฟหน้าเนี่ยครับจะถ้าเกิดมองจากด้านบนจะเห็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นลายเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแต่ไม่ใช่เป็นลายพลาสติกที่เขาทำขึ้นมาเพื่อสร้าง detail ของตัวรถ ในส่วนของข้างโป่งข้างด้านนี้เป็นโป่งข้างที่ถูกตีขึ้นมาเลย ไม่ได้เป็นการยึดโป่งเสริมก็คือเป็นตัวถังของชิ้นงานเดียวเลย เลื่อนลงมา แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าที่เป็นสไตล์ของ Gazoo ก็คือเขาจะไม่ทำลักษณะแบบแนว aerodynamic แต่ทำในการช่องรับลมเยอะขึ้นกว่าปกติหน่อย ด้านข้างนี้ก็จะเห็นล้อ BBS รัดด้วยยาง PS4 หน้ากว้างก็คือหน้ากว้างขนาด 7.5 นิ้วนั่นเองนะครับด้านข้างเนี่ยครับก็จะมี ช่วงที่เป็นเส้นสายของตัวถังเนี่ยครับลาดยาวตั้งแต่ต้นมาจนปลายรถมาจนถึงตัวโป่งหลังเนี่ยแล้วก็ประตูข้างจะเป็นประตูข้าง keyless จะเป็นระบบเลยก็คือถ่ายมาแบบรถบ้านใช้งานได้ง่ายเลยนะครับส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นเหมือน skirt แต่งมาแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งถ้าเกิดผมจับดู เป็นไฟเบอร์นั่นแปลว่าชิ้นนี้สามารถเปลี่ยนหรือว่า modify ใหม่ได้ในส่วนของบนหลังคาเนี่ยหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาที่เป็น forged carbon แต่ในตัวขายจริงจะเป็นคาร์บอนตามที่เราเห็นตามบ้านเราทั่วๆไปก็คือเป็นแผ่นคาร์บอนที่เป็นเคลือบเรซินซึ่งหลังคาตัวที่อยู่ในรถคันนี้ก็คือเป็นตัว Reinforced Carbon แล้วก็ตัวเสาอากาศข้างหลังก็จะเป็นครีบ shark fin ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับปีกหรือสปอยเลอร์เล็กๆเพื่อช่วยในการเกี่ยลมออกด้านหลังมาดูส่วนของไฟท้ายสวยงามมากๆเลยนะครับเพราะว่าไฟท้ายตัวเนี้ยสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยเราก็ชอบยาริสมาอยู่แล้วด้วยแล้วก็ติดตามยาริส2ประตูมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้เจอตัวเป็นเนี่ยลักษณะของรถไม่ได้สูงเท่าที่คิดนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครหลายคนที่ได้มาเจอรถคันนี้กับตานะแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบยาริสหรือชอบโตโยต้าอยู่แล้วนะรถคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆครับ confirm ในส่วนของท่อเป็นหม้อพักท่อคล้ายๆกับรถของตัว GT86 นั่นเองก็คือเป็นหม้อเป็นหม้อพักแล้วก็ท่อปลายออกวิ่งอากาศหมุนเวียนในส่วนของช่วงล่างเนี่ยจากที่ผมดูภาพ insert จากที่ทางญี่ปุ่นยกขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีกนกอิสระ นะครับท่อก็เป็นท่อแบบ modify มาแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นท่อที่เสียงดังได้เรื่องของไอเสียไม่ได้เกินมาตรฐานนะครับซึ่งถ้าเกิดมองในข้างเนี่ยก็จะเห็นนะ detail เก็บเล็กเก็บน้อยของรถค่อนข้างที่จะเนี้ยบแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปข้างหลังเนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์หรือกล้องถอยหลังด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชน ก็คือไม่ใช่รถแข่งแล้วอะเป็นรถบ้านที่แบบผมไปสืบข้อมูลมาเนี่ยในตัว GR Yaris เนี่ยครับเขายังมีการพูดถึงว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับยกเว้นเด็กต่ำกว่า 18 นะครับทุกเพศทุกวัยที่ผมว่านี่ก็คือรถเนี่ยถูกออกแบบมาให้ขับง่ายแล้วก็ไม่มีการตอนแรงม้าแต่ว่าทำให้ขับขี่ได้ง่ายกว่าไม่พยศเหมือนกับรถแรงๆทั่วไปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์เว้นระยะช่องอินเตอร์คูลเลอร์ที่ผมบอกว่ามีการฉีดน้ำหล่อเย็นเข้าไปเพื่อช่วยให้ห้องเผาไหม้เนี่ยเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของช่องเนี่ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นช่องที่มาเพื่อออกแบบมาสำหรับการ modify ในอนาคต ภายในของ GR Yaris เนี่ยครับผมดูจากลักษณะของตัวกาบประตูหรือว่าเป็นพวกไซระอะไรเงี้ยก็จะไม่มีความเป็นโตโยต้าอยู่แล้วเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีการพัฒนาให้เหนือระดับมากกว่ารถโตโยต้าทั่วๆไปแต่ก็ยังคงมีกลิ่นอายของโตโยต้าอยู่เพราะว่ายังคงได้รับสีภายในที่ยังคงมีความเป็นโตโยต้าแต่ว่ารายละเอียดภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างที่เป็นตัวแผงประตูเนี่ยที่เป็น Alcantara แล้วก็ช่องซอกในเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกหูแปลกตาเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะภายในเนี่ยก็ยังจะเป็นลักษณะของเบาะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ bucket seat ที่เป็นยกสูงขึ้นโดยปกติ bucket seat เนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่เป็นโอบรับลงมาแต่รถแรลลี่ต้องการวิสัยทัศน์ที่สูงขึ้นอาจจะมีการยกระดับของตัวเบาะเนี่ยให้สูงเพื่อให้ดีต่อการมองเห็นแล้วก็ดีต่อวิสัยทัศน์ในการมองเห็นในตัวรถด้วยนะครับในส่วนของพวงมาลัยก็จะทั่วๆไปเหมือนโตโยต้าปกตินะครับไม่ได้แปลกตามากแต่ในส่วนของคอนโซลอะไรเงี้ยก็ยังคงคล้ายๆกับโตโยต้ารุ่นใหม่ทั่วไปก็คือมีการพัฒนาคอนโซลให้ใช้งานได้ปกติประจำวันมากขึ้นแต่ที่สำคัญที่ผมชอบเลยก็คือลักษณะของ ตัวเกียร์ที่เป็น manual shift เพราะว่าตำแหน่งของเกียร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ ดีมากๆในการที่ตัวเบาะมันลักษณะไม่ได้ต่ำกว่าตัวเกียร์มากหรือว่าไม่ได้สูงจากตัวเกียร์มากเนี่ยมันจะทำให้ลักษณะของคนนั่งผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้อ่ะนี่สมมติว่านี่คือเบาะนะครับโดยปกติคนเราเวลาใส่เกียร์หรือว่า heel toe อะไรเงี้ย ตัวเกียร์เนี่ยมันควรจะไม่ห่างจากพวงมาลัยมากเกินไปลักษณะของพวงมาลัยเนี่ยตัวพวงมาลัยจะอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมฮะและเกียร์เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้ ในลักษณะของตัวเกียร์เนี่ยมันจะต้องอยู่ระยะที่ไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปซึ่งรถคันนี้ทำได้สมบูรณ์แบบมากๆนะแล้วก็จะมีตำแหน่งของเบรกมือที่ ใช้คำว่า คู่ควรกับรถที่ดีๆนะฮะก็คืออยู่ตำแหน่งนี้แหละเพราะว่ามันต้องอาจจะมีการใช้ในช่วง จังหวะบางจังหวะ ด้านในก็จะเป็นเบาะนั่งคล้ายๆกับรถยาริสปกติแต่ว่าช่วงของเขาเรียกว่า legroom เนี่ยก็จะค่อนข้างแคบหน่อยแต่ผมมองด้วยตาเปล่าจากการดูจากช่วง headroom เนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเพราะว่ารถเนี่ย ไม่ได้ slope มากสังเกตดู นะครับ แต่ว่า ภายในเนี่ยผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า โอดโถง นะโอดโถงเลย ให้ดูในส่วนของ คันเร่ง เบรกแล้วก็นี่นะ แผงข้างประตูอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นการประกบงานที่ดี รถ Toyota GR Yaris คันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ไม่เกิน 2.7 ล้านบาทนั่นเองถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วคราวหน้าผมจะไปรีวิวรถคันไหนเดี๋ยวไปดูกัน